การฟัง คิด ถาม และการอ่านเขียน เป็นวิถีทางแห่งการแสวงหาความรู้ ซึ่งมีบันทึกไว้หลายแห่ง ว่าเป็นวิธีการหนึ่งที่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงถวายพระอภิบาลพระราชโอรส พระราชธิดามาแต่ยังทรงพระเยาว์
เท่าที่ผมสังเกตดูนะท่านจะทรงถ่อมพระองค์มากเลย อันไหนที่ไม่ทรงทราบท่านจะ ไป เอาพจนานุกรมไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยไม่ว่าจะเป็นภาษาฝรั่งเศส ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมาพลิกเลย แล้วท่านก็อ่านแล้วก็ส่งต่อ
ด้วยวิถีแห่งการถวายพระอภิบาลของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงใช้เป็นรากฐานแห่งความเพียรในการทรงค้นคว้าแสวงหาข้อมูลจากหลากหลายด้าน หลากหลายแหล่งความรู้ และหลากหลายผู้เชี่ยวชาญต่างๆ เพื่อให้ได้องค์ความรู้ที่ลึกซึ้ง ครบถ้วนและรอบด้าน ก่อนจะทรงวิเคราะห์และประมวลผลเป็นแนวพระราชดำริ ซึ่งปรากฏเป็นรูปธรรมสอดแทรกอยู่ในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริทุกโครงการ
สะสมด้วยพระองค์เองด้วย ค้นหาพวกกัลยาณมิตรที่จะมาเป็น เพื่อนร่วมงานได้ แล้วก็ศึกษาพระองค์เองด้วยการศึกษาจากตำราหรือจากสื่อมวลชน ในสมัยนี้ก็ใช้อินเทอร์เน็ตเป็นต้น ดังนั้นอันนี้ก็เป็นหลักที่จะต้องเอามาประกอบกัน
ปัจจุบันนี้เสด็จไปต่างจังหวัดเนี่ยท่านจะทรงพกดิกชันนารีไป จริงๆไม่ถึง encyclopedia นะ ดิกชันนารีไปเนี่ย คำไหนที่ทรงสงสัยท่านก็ทรงพลิก
ท่านก็เอาข้อมูลที่ผมถวายไว้ที่ใครต่างๆถวายไว้มาทำการทดลองด้วยพระองค์เองทำการทดลองพระองค์จนกระทั่งประสบความสำเร็จ เรื่องการทดลองค้นคว้านี่เป็นองค์ประกอบที่สำคัญ ถ้าเผื่อไม่ทดลองเราจะไม่รู้เลย เราจะรู้ไปว่าเป็นตัวหนังสือในตำราเท่านั้นเอง
เข้ามาได้คลองพวกนี้ 3-4 คลอง
โอ้เยอะ
แล้วก็ตรงนี้เลย
แล้วก็